สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาแนะนำประวัติของโรงเรียนดาวรุ่งวิทยาค่ะ โรงเรียนเราดาวรุ่งวิทยาเป็นโรงเรียนคาทอลิก ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต สังกัดคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พศ 2497 ณ บ้านเลขที่ 31 ถนนเจ้าฟ้า อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต บนเนื้อที่ 40 ไร่ โดยมีเปโตรคาเลโต ซึ่งเป็นผู้ประมุขคริสตจักรราชบุรี ในขณะนั้นเป็นผู้ดำริ และขออนุญาตจากกระทรวงการศึกษาเอกชนจัดตั้งขึ้น โดยมอบให้บาทหลวงและคณะนักบวชรอยแผลศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ดำเนินกิจการค่ะ โรงเรียนดาวรุ่งวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนชายหญิง ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนทั้งหมด 1,950 คน และคณะครูทั้งหมด 200 คนค่ะ สีประจำโรงเรียนก็คือสีขาว สีน้ำเงินกับสีขาว สีน้ำเงินหมายถึงความเชื่อมั่นและความมั่นคง สีขาวหมายถึงสีแห่งความบริสุทธิ์ ปรัชญาของโรงเรียนก็มีอยู่ว่า พัฒนาความรู้ เชิดชูคุณธรรม จิตรกรรมพร้อมมูลเกื้อกูลชุมชนค่ะ
และนี่คืออาคารอันดานะคะ อาคารอันดาเป็นระดับอนุบาล จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. เตรียมอนุบาลรับนักเรียนอายุตั้งแต่ 2 ขวบบริบูรณ์ขึ้นไป ข้อ 2 อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 รับตั้งแต่ 3 ขวบบริบูรณ์ขึ้นไป เป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระยะเริ่มแรกเพื่อวางรากฐานชีวิตของเด็กให้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ มีพัฒนาการอย่างสมวัยค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำอาคารกัตปา อาคารกัตปาเป็นระดับชั้นประถมศึกษาที่1ปีที่1การศึกษาระดับช่วงแรกการศึกษา ภาคบังคับมุ่งเน้นทักษะพื้นฐานด้านการอ่านเขียนการคำนวณทักษะการคิดพื้นฐานการติดต่อสื่อสารและกระบวนการเรียนรู้สังคมพื้นฐานความเป็นมนุษย์การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์ และสมดุลทั้งให้ด้านร่างกายปัญญาอารมณ์และวัฒนธรรมโดยเน้นจัดการเรียนแบบบูรณาการค่ะ
และก็เราจะพามาดูอาคาร
อะไรบวย อาคารกัตปานะคะ และนี่คืออาคารโจเซฟนะคะ เป็นอาคารเรียนของนักเรียนที่เรียนหลักสูตรธรรมดา โดยมีม.ต้น จะมีม.1 ถึงม.3 และม.ปลายจะมีม.5 กับม.6 ค่ะ